10 สิ่งบน Windows 10 ที่เปลี่ยนแปลงระบบบริการ Windows ไปตลอดกาลจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ Windows 10 เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมปี 2015 นะครับผมพร้อมคำมั่นสัญญาจากทาง Microsoft นะว่าจะเป็น Windows เวอร์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันนะว่ามันไม่จริงนะครับ เพราะว่ามี Windows 11 ออกมาภายหลังนั่นเองนะ และเพิ่งจะยุติการสนับสนุนไปตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมานะครับ เท่ากับว่า Windows 10 นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง Windows ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเลยนะ เพราะมีการ support มาตลอด 10 ปีนั่นเอง
ในคลิปนี้เราจึงจะพาย้อนกลับไปดูสิ่งที่ Windows 10 เนี่ยเขาได้ฝากไว้ในระบบบริการ Windows เนี่ยมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวฟีเจอร์ Dark Mode นั่นเองนะ ซึ่งก็เพิ่งมีตอน Windows 10 นี่แหละ หลังจากที่ทาง Android macOS iOS เนี่ยเขามี Dark Mode มานานมากๆแล้วนะ โดยฟีเจอร์ Dark Mode นี้นะครับออกแบบมาให้ใช้งานในพื้นที่แสงน้อยและเพื่อความสบายตานะครับ รวมถึง Windows 10 เนี่ยยังมีตัวฟีเจอร์ Night Light นะครับที่เป็นการปรับแสงให้เป็นโทนอุ่น เพื่อตอนใช้งานเนี่ยจะได้ถนอมสายตาด้วยนั่นเอง แต่ Dark Mode บน Windows 10 เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเท่าใดนักนะครับยังครอบคลุมแค่ UI บางส่วนเท่านั้นนะไม่ได้ครอบคลุม UI ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นบนตัว Control Panel นี่เนี่ยที่พื้นหลังยังเป็นสีขาวอยู่แม้ว่าจะเปิด Dark Mode แล้วก็ตามนะครับเอาจริงๆ บน Windows 11 เนี่ยถ้าเปิด Control Panel ก็ยังเป็นพื้นหลังสีขาวอยู่นะขนาดอัพเป็น Windows 11 เวอร์ชัน 25H2 ล่าสุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แก้เลย 2 Antivirus Microsoft Defender นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัว Defender มีมาตั้งแต่ Windows 7 แล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยยังใช้ชื่อว่าเป็น Windows Defender อยู่นะครับตอนที่เป็น Windows Defender นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทาง Microsoft ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับยังต้องโหลดหาโปรแกรม Antivirus เพิ่มนะสมัยที่เป็น Windows 7 แต่พอมาเป็น Windows 10 เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Microsoft Defender และได้เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆ ให้มันทัดเทียมเข้ากับตัวโปรแกรมสแกนไวรัสเสียเงิน ทั้งการป้องกันแบบ Real Time Smart Screen Firewall และการป้องกันตัว Ransomware นะครับจนทำให้ผู้ใช้ Windows 10 หลายคนนี้เนี่ยเลิกซื้อตัวซอฟต์แวร์ Antivirus ไปเลยก็มี เพราะว่าฟีเจอร์เขามันเด็ดจริงๆนะรวมถึงในปี 2025 ที่ผ่านมานะครับตัวคะแนนผลทดสอบ AV Test ที่ไว้ทดสอบตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับตัว Microsoft Defender นี้เนี่ยได้คะแนน 6 เต็ม 6 เลยนะในการป้องกันไวรัสและการใช้งานจริงนะครับพร้อมอัตราการตรวจสอบ malware เนี่ยได้เกือบ 100% เต็มอีกต่างหากนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ Windows 11 เองเนี่ยก็ยังใช้ตัว Microsoft Defender เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เด็ดมากจริงๆของตัว Windows 10 3 Windows 10 ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งที่ใหญ่ที่สุดแถมฟรีอีกต่างหากนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ฟีเจอร์บน Windows 10 นะแต่การเปิดตัวของ Windows 10 เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Microsoft เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทาง Microsoft เนี่ยเขาให้คนที่ใช้ Windows 7 Windows 8 และ 8.1 นี้เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็น Windows 10 ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แถมคอมรุ่นเก่าฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเป็น Windows 10 ได้นะครับเพราะ Windows 10 ถูกออกแบบมาให้รองรับกับเครื่องที่สเปคต่ำนะครับซึ่งการเปิดตัวครั้งนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะเพราะว่าใน 1 ปีแรกนี้เนี่ยหลังจากที่ Microsoft เปิดตัว Windows 10 มา มีอุปกรณ์ใช้งานตัว Windows 10 เนี่ยมากกว่า 350 ล้านเครื่องกันเลยทีเดียว ก็เป็นผลมาจากที่เขาให้อัปเกรดฟรีนะครับ และข้อกำหนดของฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือน Windows 11 นั่นเองนะ ที่ต้องมีชิป TPM ต้องเป็น Intel Gen 8 ขึ้นไป Ryzen 2000 3000 Series ขึ้นไปอะไรทำนองนั้น 4 โครงการ Windows Insider Program นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ แล้วเนี่ยโครงการนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2014 แล้ว แต่มาได้รับความนิยมจริงๆ จังๆเนี่ยในช่วงของอายุ Windows 10 นี้เองนะครับ ก็คือโครงการ Insider Program นี้เนี่ยจะเป็นการเปิดให้ User ทั่วไปนะครับสามารถใช้ตัว Windows เวอร์ชันทดสอบได้ฟรี ได้ทดสอบก่อนใครเลยนะครับ พร้อมกับสามารถรายงานปัญหารายงานบั๊กต่างๆเนี่ยไปยัง Microsoft ได้โดยตรงด้วย เท่ากับว่า win-win ทั้ง 2 ฝ่ายนะก็คือผู้ใช้งานเนี่ยได้ใช้งาน Windows ฟรีนะครับ ส่วน Microsoft เนี่ยก็ได้ผู้ทดสอบมารายงานบั๊กคอยแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะ และโครงการนี้เนี่ยหลังจากที่เปิดตัวไป 2 สัปดาห์แรกนะครับก็มีผู้ร่วมใช้งานเนี่ยกว่า 1 ล้านคนกันเลยทีเดียวนะทำให้ Microsoft เนี่ยสามารถขยาย Insider Program เนี่ยไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกนะครับ เช่นตัว Skype Xbox แล้วก็ Office เป็นต้นนะ นับได้ว่าโครงการ Insider Program นี้เนี่ยถือเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกโปรแกรมหนึ่งของทาง Microsoft เลย ไม่รู้เหมือนกันว่า Windows 11 นี้เนี่ยทาง Microsoft เขายังฟังเสียงคนใช้งาน Insider อยู่หรือเปล่า หรือว่าใช้แต่ AI แก้บั๊กนะครับ เพราะว่า Windows 11 ออกเวอร์ชันใหม่มาแต่ละทีนะ บั๊กเยอะเหลือเกินนะครับ บั๊ก update and shutdown แต่กลายเป็น restart เครื่องแทนเนี่ย อันนี้คือมีมาหลายปีแล้วนะ ก็ยังไม่แก้สักที 5 Start Menu ที่ดีที่สุดนะ ตัว Start Menu นี่ก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของการใช้งาน Windows เลยนะครับ ที่ผู้ใช้งาน Windows เนี่ยคุ้นเคยมาตลอดตั้งแต่ Windows ตัวแรกๆนะครับ แต่พอมาเป็น Windows 8 นี่เนี่ยที่เปลี่ยนเป็น Metro UI นะ โอ้โห อันนั้นคือบอกเลยว่าโดนวิจารณ์ยับๆนะครับ จนต้องออกตัว Windows 8.1 มาแก้ไขนะ โดยตัว Start Menu ของ Windows 10 นี่เนี่ยจะเป็นการประสานระหว่างตัว Windows 7 กับ Windows 8 เข้าด้วยกันนะทำให้สามารถใช้งานแบบ Compact ก็ได้ หรือว่าจะใช้งานเต็มจอก็ได้นั่นเอง และตลอดระยะเวลาการใช้งาน Windows 10 นี้เนี่ยตัว Start Menu ก็มีการอัปเดตอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโฟลเดอร์ การปรับแต่งสีนะ รวมถึงการปรับปรุงการค้นหาให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของระบบ Start Menu เลย ซึ่งหลายคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ยังมองว่าตัว Start Menu ของ Windows 10 เนี่ยก็คือใช้งานง่ายที่สุดและ ในขณะที่ Windows 11 เนี่ยตอนที่เปิดตัวมาใหม่ๆนะครับที่เขาย้าย Start Menu มาไว้ตรงกลางหน้าจอเนี่ยโอ้โห โดนคนวิจารณ์ว่ายับยับเช่นเดียวกันนะครับ จนต้องเพิ่มการตั้งค่ามาใหม่ที่สามารถย้ายตัว Start Menu ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอเนี่ยมาไว้ที่มุมซ้ายแบบเดิมได้นั่นเองนะ 6 Windows as a Service นะครับ Windows 10 เนี่ยมาพร้อมกับแนวคิดรูปแบบใหม่นะก็คือเป็นแนวคิดในรูปแบบซอฟต์แวร์การให้บริการนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Windows เดิมๆก่อนหน้านี้ที่จะมีการอัปเดตใหญ่หรือว่า Service Pack เนี่ยทุกๆ 3 ปีนะครับ แต่ Windows 10 จะเป็นอัปเดตใหญ่ปีละ 2 ครั้งแทนนะ จะเห็นได้จากตัวเลขที่ต่อท้ายเวอร์ชัน Windows นะครับ อย่างเช่นตัว Windows 10 เวอร์ชัน 22H1 Windows 10 เวอร์ชัน 22H2 นะก็คือตัวเลข 22 อันแรกเนี่ยจะเป็นเลขปี 2022 นะครับ H1 เนี่ยก็คือ first half นะก็คือในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ แล้วก็ H2 เนี่ยจะเป็น second half ในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง และในการอัปเกรดใหญ่ปีละ 2 ครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลมาถึงตัว Windows 11 ด้วยนั่นเองนะครับ อย่างล่าสุด Windows 11 ตอนนี้เนี่ยก็คือเวอร์ชัน 25 H2 นะครับผมทำให้หลายคนเข้าใจว่าพอ Windows 10 เปลี่ยนเป็น Windows as a Service นะครับ Windows 10 จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายนะ ซึ่งก็โดนหักล้างด้วยการที่ Microsoft ออกตัว Windows 11 มาใหม่นั่นเองนะครับ 7 การปรับปรุงระบบ Activate ใหม่นะครับ จากเดิมก่อนที่เป็น Windows 10 นี้เนี่ย เวลาเราจะลง Windows ใหม่แต่ละครั้งนะครับ ก็คือจำเป็นต้องใส่รหัส Product Key ที่อยู่ในสติ๊กเกอร์ใต้เครื่อง หรือว่าที่อยู่ในกล่องที่เราใช้งานมานะครับทำให้ถ้าเกิดสติ๊กเกอร์มันขาดมันหาย หรือว่าทำกล่องตัวคีย์หายไปเนี่ยจะไม่สามารถ Activate ตัว Windows ได้นั่นเองนะครับ พอมาถึง Windows 10 ทาง Microsoft เนี่ยเขาได้ปรับปรุงวิธีการ Activate ใหม่นะครับ ได้เพิ่มตัวฟีเจอร์ Digital License เข้ามานะ เท่ากับว่าเราสามารถผูกตัว Product Key ของเราเนี่ยกับอีเมลของเราได้นั่นเองนะ เหมือนกับ Steam ถ้าเราซื้อเกมลงบัญชีไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปลงกับเครื่องไหนก็ได้นะครับ Windows ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราซื้อเป็นแบบ FPP เนี่ยจะไปลงกับเครื่องไหนก็ได้นะครับ แต่ได้ครั้งละ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับผม ส่วนในกรณีที่เป็น Windows แบบ OEM หรือว่า Windows ที่เป็นคีย์ฝังบอร์ดมาเลยเนี่ย อันนี้ก็คือจะลงลบกี่รอบก็ได้ คีย์ตัว Windows ก็ไม่หายไปจากเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวคีย์ของเขาเนี่ยมันฝังลงกับเมนบอร์ดไม่ได้ผูกติดกับอีเมลนะ 8 Windows Hello หรือว่าการปลดล็อกตัวเครื่องด้วยการใช้ระบบ Biometric นะครับ หรือว่าการใช้ร่างกายของเราในการปลดล็อกตัวเครื่องนั่นเองนะ ก็คือจะมีการสแกนใบหน้านะครับ หรือว่าใช้ IR Camera เนี่ยในการปลดล็อกตัวเครื่อง รวมถึงการใช้ตัวลายนิ้วมือหรือว่า Fingerprint เนี่ยในการปลดล็อกตัวเครื่องด้วยนะ ซึ่ง Windows 10 เนี่ยก็คือเป็น Windows ตัวแรกที่รองรับการใช้ตัว Biometric นั่นเอง จากเดิมก่อนหน้านี้ที่จะเป็นแค่การใส่ PIN หรือว่าการใส่ Password เท่านั้นนะทำให้ระบบของตัว Windows นี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Windows 11 นี้เองเนี่ยก็รองรับตัวฟีเจอร์ Windows Hello เช่นเดียวกันนะ 9 Xbox Play Anywhere นะครับก็คือทาง Microsoft เนี่ยเขาได้เปิดตัวโปรแกรม Xbox Play Anywhere เนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงปี 2016 นะก็คือเราสามารถซื้อเกม cross platform กันได้นะครับ รวมถึง cross save อะไรได้ด้วยนะ ถ้าตัวเครื่อง Windows PC รองรับและตัวเกมบน Xbox รองรับนั่นเองนะครับ เอาจริงๆในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ เพราะว่าใน Xbox บ้านเราเนี่ยคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยก็คือได้รับความนิยมมากๆนะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราสามารถซื้อเกมครั้งเดียวนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งบน PC และบน Xbox เลยนั่นเองนะ จนมาในปี 2025 เนี่ยตัว Xbox นี้เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเป็น Launcher ของตัวเอง เพิ่งจะมาลงในตัว ROG Xbox Ally เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ นับได้ว่าเป็นการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งที่เราจะสามารถเล่นเกมบน Xbox กับ PC แบบข้ามแพลตฟอร์มร่วมกันได้ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่ามันจะพัฒนาได้ถึงระดับไหนสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง สุดท้ายข้อที่ 10 Windows Subsystem for Linux หรือว่าตัว WSL นะครับ ซึ่งทาง Windows 10 เนี่ยเขาได้เปิดตัว WSL นี้นะครับมาในครั้งแรกในช่วงปี 2016 และเริ่มได้รับความนิยมจริงจังเนี่ยในช่วงปี 2017 นะนับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Windows เนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นมิตรกับนักพัฒนานั่นเองนะ เพราะสามารถรัน distro และเครื่องมือของ Linux บน Windows ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวโปรแกรมเสมือน VM หรือว่าทำ Dual Boot เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่พลิกโฉม Windows ให้กลายเป็นบ้านอีกหลังของนักพัฒนา Linux เลยนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับ 10 สิ่งบน Windows 10 ที่เปลี่ยนแปลง Windows ไปตลอดกาล ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบ Windows 10 ตรงที่มันสามารถใช้เครื่องที่ไม่แรงก็ลงได้ แถมใช้งานได้ค่อนข้างเสถียรมากๆ เพราะว่ามันมีการพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับ แถมตอนลง Windows 10 นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง sign in ID Microsoft ไม่ต้องล็อกอินอะไรต่างๆ ใช้งานแบบ Local Account ได้ ซึ่งต่างจาก Windows 11 ที่มันกินสเปคค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นเดิมมาก และตอนลงแต่ละทีคือโคตรยุ่งยากนะครับ ต้องทำนู่นทำนี่กว่าจะเข้าหน้าเดสก์ท็อปได้นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม